สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คาบเรียนของชาวราศีธนูอ่านักเรียนนักศึกษาที่เป็นชาวราศีธนู คาบนี้เรามาเรียนรู้ดูความหมายกัน เพื่อการวางแผนชีวิตอ่าเรามาดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะมาวางแผนชีวิตดูซิว่า ราศีธนู ราศีธนูนะ มีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างอ่าเราจะได้เตรียมตัววางแผนรับมือนะครับ ผมว่าด้วยการวางแผน ผมใช้ไพ่ทั้งหมดเจ็ดใบอ่าโอเค สับไพ่เรียบร้อย สับไพ่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการเลือกไพ่ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดเจ็ดใบในการอ่าน เกี่ยวกับการวางแผนชีวิตนะครับ ราศีธนูนะอ่าสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยโอเคไหมเรียบร้อยเจ็ดใบเจ็ดใบ มีหลายคนนะมาบอกว่า วิธีการนี้ดูง่าย อ่านง่ายเข้าใจง่ายอ่าขอบคุณมากสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ดูแล้วนำไปใช้นะครับ แบบนี้เราสามารถเอาไปใช้ในการพยากรณ์ให้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องได้นะ เราฝึกดูให้กับคนใกล้ตัวก่อนใครมีไพ่ก็เอาไพ่มาเปิดดูให้กับคนใกล้ตัว หรือดูให้ตัวเราเองโอเค อันนี้จะเป็นแบบทั่วๆไปไม่ได้ระบุเจาะจงอะไร แต่เป็นการวางแผนว่าในชีวิตของเราในแต่ละวันในช่วงนี้หรือว่าบางทีเรามีความรู้สึกไม่สบายใจเราก็ใช้ไพ่เจ็ดใบในการอ่านดูว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เราควรจะต้องวางแผนเตรียมตัวรับมือยังไง อารมณ์ประมาณนี้นะ ใบที่หนึ่งครับตัวเรา เราดูจากตัวเราก่อนว่ามีพลังงานอะไรมากระทบที่ตัวเรา ราศีธนูนะ พลังงานอะไรครับที่เข้ามากระทบตัวเรา ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ยคิดวิเคราะห์วิจัยใช่ไหมกำลังนั่งคำนวณกำลังนั่งทบทวน มันมีเรื่องให้ต้องคิด ราชินีถ้วย ราชินีเหรียญกำลังพิจารณาอยู่ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ในเรื่องของผลประโยชน์ที่เราต้องคิดต้องทำ ราชินีเหรียญนะครับ ความหมายของไพ่นะ เกี่ยวข้องกับการจัดการการวางแผนที่ดีไพ่บอกว่าการวางแผนที่ดีมีความชาญฉลาดในการตัดสินใจเป็นขั้นเป็นตอนและการจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพราะฉะนั้นพลังงานที่เข้ามากระทบกับราศีธนู ถึงเวลาที่คุณจะต้องวางแผนจัดการเกี่ยวเรื่องกับตัวเอง จัดการชีวิตความเป็นอยู่ จัดการตัวเราเองระบบระเบียบแบบแผน ถึงเวลาแล้วที่ต้องลงมือจัดการ จัดการอะไรล่ะ การทำงานและชีวิตให้สมดุล เออ จัดการชีวิตและการทำงานให้มันสมดุล เล่นก็เล่นให้พอดี ชีวิตก็ต้องใช้งานก็จะทำเล่นก็เล่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แนวทางครับคือการจัดการเป็นสิ่งสำคัญราชินีเหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันถึงเวลาต้องจัดการอะไรสักอย่างละ ในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เป็นมิตร ทำให้มันดีนั่นเองแหละทำสภาพแวดล้อมให้มันดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างคือเรามีการจัดการตัวเราเองให้ดี สามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นเรื่องของการจัดการเป็นพลังงานของการจัดการ เพื่ออะไรล่ะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองใช่ไหมล่ะ เออเพื่อให้เราดีเพื่อให้คนข้างๆดีเพื่อสิ่งดีๆในชีวิต เรารู้แล้วนะว่าพลังงานที่เกี่ยวกับการจัดการสิ่งดีๆมากระทบตัวเรา อาจจะต้องคิดนิดนึงอาจจะต้องวิเคราะห์วิจัยนิดนึง แต่เรามาดูครับสภาพแวดล้อมเป็นยังไงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรานั้น เป็นหนึ่งเหรียญแสดงว่าอะไร สภาพแวดล้อมมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เข้ามาใช่ไหมถึงเราเนี่ย สภาพแวดล้อมคือมีคนเอาอะไรมาให้สักอย่างหนึ่งมันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง ยื่นมาให้เราแล้วเราก็กำลังรับแล้วเราก็กำลังคิดพิจารณาถึงผลประโยชน์ไงแสดงว่าคุณได้รับอะไรมาสักอย่างหนึ่ง มีผลประโยชน์อะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งมีความรู้สึกดีที่สัมผัสจับต้องได้เข้ามาในชีวิตคุณ คือสภาพแวดล้อมเนี่ยคือมีการหยิบยื่น หยิบยื่นอะไรล่ะสิ่งดีๆสิ่งดีๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่จับต้องได้ มีคนซื้อของอร่อยมาให้เราก็คิดพิจารณาเอ๊ะเราจะกินดีไม่กินดีใช่ไหม <laughs> มีคนเอาสิ่งอะไรสักอย่างมาฝากเราไว้เราก็คิดทบทวนเอ๊ะเขาเอาอะไรมาฝากเรานะ เห็นไหมมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หยิบยื่นมาให้เรา นี่แหละสภาพแวดล้อมเราเป็นอย่างเงี้ยมีคนเอาอะไรมาให้แล้วเราต้องมาคิดพิจารณาหรือเราต้องตัดสินใจมีคนมาจีบก็ได้ถ้าเป็นความรัก แต่คำว่ามาจีบเนี่ย มันเป็นความรู้สึกทางใจใช่ไหมแต่ถ้ามาเป็นตัวเป็นๆเขามายืนต่อหน้าเราเขาเขาสามารถเราสามารถจับต้องได้เห็นไหมนี่คือไพ่เหรียญไพ่เหรียญนักเรียนนักศึกษาครับดูไว้เลยว่าสิ่งดีๆที่เข้ามามันต้องจับต้องได้ ผลประโยชน์เช่นอะไรเงินเงินเราสัมผัสได้ อาหารอร่อยเราสัมผัสได้ คนหล่อๆคนสวยๆเราสัมผัสจับต้องได้ อย่างเงี้ยผลประโยชน์เข้ามานะแสดงว่ามีใครสักคนเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เรามาฝากเรา ตอนนี้ พลังงานที่กระทบคือ เรากำลังนั่งคิดพิจารณาอยู่เอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรหรือว่ามันต้องทำยังไงต่อไป มันต้องบริหารจัดการ อาจจะมีคนเอาอะไรมาให้เราสักอย่างหนึ่งแหละแล้วเราต้องมานั่งจัดการกับสิ่งเหล่านี้ แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะเออแต่มองว่ามองว่าการที่คุณนั่งคิดขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ธรรมดา เพราะบางคนได้มาปุ๊บก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ราชินีเหรียญคือ มันต้องจัดการมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้อง มองเห็นว่าไอ้สิ่งที่ได้มามันมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าไง อืม ราชินีเหรียญคือเจ๊คนนี้ต้อง มองอะไรสักอย่างมองมองให้ขาดมองให้คุ้มค่าต้องจัดการ สภาพแวดล้อมมีใครเอาอะไรมาให้เราก็ไม่รู้นะ จังหวะเวลานี้เราควรทำอย่างไร ไม่ว่าอะไรแล้วแต่จะเกิดขึ้นกับคุณจังหวะเวลานี้ควรทำอย่างไร ราชาดาบครับต้องใช้เหตุต้องใช้ผลเห็นไหมครับราชินีนั่งเครียดเลยนะ มีใครไม่รู้เอาอะไรมาให้เรา แหมเราต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมจังหวะนี้เราต้องอะไรมันต้องตัดสินใจ แต่คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้คุณกำลังคิดชั่งน้ำหนักอยู่ คุณกำลังคิดอยู่ เฮ้มันต้องรอบคอบราชาดาบ มีเหตุมีผลมีการตัดสินใจใช่ไหม ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจใช่ไหม เออถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีความมั่นใจและเด็ดขาด เห็นไหมครับเพราะว่าราชาดาบคือการตัดสินใจคือความเด็ดขาดการใช้เหตุใช้ผล ไพ่ใบนี้คือการคิดวิเคราะห์ เออ คิดวิเคราะห์เพื่อให้ผลลัพธ์มันดีที่สุดมันคุ้มค่าที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรไม่รู้อะมาที่เราแล้วเราเครียดเหมือนกันนะ ต้องตัดสินใจ <laughs> เห็นไหมนั่งนิ่งเลยนะต้องคิดเลยนะเป็นไพ่ของการต้องการจัดการนะเออแต่การจัดการเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลด้วยนะ เรามาดูเหตุผลหน่อยซิว่า เหตุผลมันคืออะไรเนี่ยจังหวะนี้ทำไมเราต้องคิดทำไมเราต้องมาตัดสินใจเหตุและผลมันคืออะไร แหมจังหวะนี้ ไม่น่าคิดแล้วนะ <laughs> ห้าเหรียญ เออ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นไง ห้าเหรียญมันจำใจมันจำเป็นมันจำยอมต้องทำมันต้องคิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องมานั่งคิดสักขนาดนี้ เพราะมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับ ห้าเหรียญเนี่ย คือมันมีสิ่งดีๆมันอยู่ข้างๆเราอะ แต่เราต้องมองหาโอกาสนั้นคือคุณเองกำลังมองหาโอกาสอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งหรือเปล่า พอคุณมองหาโอกาสแล้วคุณได้รับโอกาสแล้วคุณกำลังพิจารณาโอกาสนั้นมันดีไหมมันเหมาะไหม ใช่ไหมห้าเหรียญ เออ โอเคเรารู้เหตุรู้ผลแล้วมันมีความจำเป็นแล้ว การดำเนินชีวิตให้สมดุลควรทำอย่างไรต่อแต่นี้ ต่อแต่นี้ไปฉันควรทำอย่างไร เออ เก้าถ้วย เตรียมรับโอกาสเปิดใจรับเก้าถ้วยครับเตรียมพร้อมไว้ โอกาสมันมาถึงแล้ว แต่เชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่คุณก็คิดอยู่ว่าคุณอาจจะทำได้หรือทำไม่ได้แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณขอให้มีความมั่นใจนะ ทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหม เออเตรียมความพร้อมไว้ตอนนี้คือให้เตรียมตั้งพร้อมไว้ตั้งรับไว้ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถประสบการณ์ของคุณมันจะผ่านพ้นไปได้ เราควรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขเรื่องใด ฉันรออย่างเดียว ฉันรออย่างเดียว แม่มันต้องทำอะไรหรือเปล่าอาจารย์ รู้สึกว่ารออย่างเดียวมันเขินๆไงไม่รู้นะเตรียมความพร้อมเฮ้ยเราจะเตรียมอะไรล่ะ โอเคเรามาดูกันว่าเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร เดทครับอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราเตรียมตัวไว้เลยครับ อะไรเก่าเช็คดูซิ อะไรมีของเก่าต้องเปลี่ยนไหมมันมีอะไรต้องเสียไหมมันมีอะไรพังอะไรชำรุดไหมเตรียมความพร้อมไว้เช็คอุปกรณ์ให้พร้อม ในกรณีถ้ามีการเดินทางไปเช็ครถเอารถไปเข้าศูนย์ซะเช็คซะอาจจะมีการเดินทางไกลมีการว่าจ้างให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือคุณพร้อมที่จะลุยไหม คุณพร้อมที่จะ หาถ้วยถังกระมังหม้อไปช้อนเงินช้อนทองไหม เออมันมีเงินไหลมา มันมีโอกาสดีๆเข้ามามันมีเหรียญเข้ามา คุณมีภาชนะไหมนั่งรอเฉยๆเนี่ยอย่างไพ่เก้าถ้วยเห็นไหมครับ เตรียมภาชนะไว้รองรับเงินได้เลยครับ เตรียมรอรับความสำเร็จคุณมีภาชนะคุณมีเครื่องมือแล้วหรือยังไพ่บอกว่าเตรียมความพร้อมนะเตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะอันไหนเสียอันไหนพังอันไหนชำรุดจัดการให้เรียบร้อย อ่ามันมีโอกาสเข้ามาได้จัดการลุย แต่ช่วงนี้อาจเป็นช่วงของการเตรียมพร้อมอยู่อะไรที่ยังไม่ไม่ดีอะไรที่ยังไม่พร้อมไปเตรียมมาให้พร้อมโอกาสมันมาถึงแล้วราศีธนู เราควรปล่อยวางหรือตัดจบเรื่องอะไร ใบสุดท้ายเนี่ยคืออย่าไปยุ่งอะไรที่มันไม่สนใจอะไรที่มันไม่ดี เราไม่ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราอย่าเพิ่งไปมองเรื่องของเงินเงินทองทอง เราเพิ่งอย่าไปเพิ่งมองในเรื่องของผลประโยชน์อะไรให้มันมากมายนัก เตรียมความพร้อมของเราก่อน เงินมันมีแน่มันได้มาแน่ แต่คุณอย่าเพิ่งไปคิดอะไรไปไกล โอ้โหรวยแล้วเรา อย่าเพิ่งครับ เตรียมความพร้อมตัวเองก่อน มันเพิ่งจะเริ่มต้น มันยังต้องผ่านบททดสอบผ่านอะไรเยอะแยะ มันเพิ่งจะเริ่มต้น อย่าเพิ่งไปคิดถึง happy ending ไปถึงฉากสุดท้าย อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งไปคิดตอนจบ หนังเพิ่งกำลังจะเริ่มต้น มันจะต้องผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรมากมายต่างๆ ตอนจบมัน happy หรือไม่ happy อยู่ที่คุณตอนนี้แหละ ถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกถูก ทุกอย่างมันจะไปได้ดี เออ เพราะฉะนั้นอะไรเสียอะไรพังอะไรที่มันไม่ดีปรับปรุงแก้ไขคะ ให้เรียบร้อย นะ เตรียมความพร้อมไว้ เออ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น อ่า อย่าเพิ่งไปมองตอนจบหรือสรุปสุดท้าย อะไรมันก็ไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณ ตั้งต้นมาดีแล้ว ผมเชื่อว่า ตอนจบจบสวยแน่นอน โอเค ต่อไปนะครับ เรารู้แล้วว่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้น ให้เราเตรียมความพร้อม คิดพิจารณาวางแผน มันเป็นสถานการณ์แบบไฟบังคับแล้วแหละ ว่ายังไงก็ต้องทำ แต่ทำในที่นี้เราพร้อมไหม มันจะมีโอกาสเข้ามาเนี่ย เราพร้อมไหม พร้อมลุยไหม ถ้าเราพร้อมเตรียมตัวให้ดีครับ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน โอเคนะ ราศีธนู นี่แหละ เป็นประมาณนี้แหละ ต่อไปครับ เราจะมาดูต่อด้วยไพ่ห้าใบ เราถามถามว่าการได้มาของทรัพย์สินเงินทอง การได้มาของทรัพย์สินเงินทอง ราศีธนูครับ ดูซิเรามาเช็คช่องทางว่าเราจะมีเงินมีทองความมั่งคั่งเข้ามาช่องทางไหนได้บ้าง อ่า เรามาดูซิ เรามาเตรียมแผนมาเตรียมความพร้อมกันนะครับ โอเค ห้าใบ ใบที่หนึ่งครับ ทรัพย์สินที่ได้มาโดยการเก็บสะสม เออ การสะสมทรัพย์ การเก็บสะสม มันจะทำให้เรา มีเงินมีทองมีอะไรไหม ไพ่ใบนี้บอกว่าไง ราชินีดาบ ถ้าคุณอยากจะเก็บสะสม คุณต้องดูก่อนว่า มันมีเหตุมีผลมันโอเคไหม ราชินีดาบผลประโยชน์ค่าตอบแทน มันคุ้มค่าไหม คุณต้องคิดดีๆ ตัดสินใจให้ดีๆ ถ้าคุณจะลงทุนในตรงนี้ในเรื่องของการเก็บ เก็บสะสมเงิน เก็บเงินออม หรือ ประเภทของเก่าลายคาม ของที่มันมีมูลค่า เช่นนาฬิกา คุณโอเคไหมคุณดูเป็นไหม แนวโน้มและทิศทางมันดีขึ้นไหมคุณจะไปสะสมทองก็ได้แต่คุณไหวไหม คุณสู้ได้ไหมเนี่ยมันต้องมาคิดวางแผนราชินีดาบเนี่ย ตัดสินใจได้เลยนะถ้าคุณอยากจะลงทุนในเรื่องของของสะสม แต่ก็เป็นของสะสมที่มัน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตนะเป็นของ limited นะเป็นของที่มันมีมูลค่าในตัวเองนะ อย่างนี้ได้ คุณลงมือทำได้เลยราชินีดาบบอกลุยได้เลย โอเคเพราะฉะนั้นของเก็บของสะสมลงทุนได้นะสามารถทำได้นะครับผมแต่คุณต้องดูด้วยคุณไหวไหม อ่าตัดสินใจดูดีๆโอกาสเป็นไปได้มี ต่อไปครับไปที่สองทรัพย์สินที่ได้มาโดยการประกอบอาชีพหรือการกระทำ โอเค อันเนี้ยบางคนอาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวมีผลประโยชน์จากการทำร่วมกับครอบครัว อันเนี้ยถือว่าได้ประโยชน์ การทำอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจกงสีงานภายในครอบครัว ตัวเนี้ยสบายใจได้เลยมันมีความมั่นคง เป็นรายได้ที่มั่นคงมากๆโอเคนะครับต่อไปครับใบที่สามทรัพย์สินที่ได้มาโดยการเสี่ยงการลงทุน Temperance มันไม่แน่นอน ถ้าคุณจะเสี่ยงคุณจะลงทุนคุณต้องดูว่าไอ้ที่เงินลงทุนไปกับกำไรที่ได้มามันคุ้มไหม ซื้อลอตเตอรี่สิบใบถูกหนึ่งใบมันคุ้มไหม เพราะว่ามันไม่แน่นอนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ถามว่ามันดีไหม มันพอได้ แต่คุณต้องดูความคุ้มค่า ว่าถ้าคุณจะไปเสี่ยงจากการลงทุนเงินที่ได้มามันคุ้มค่ากันไหม แต่ Temperance บอกว่าเสมอตัว ทำไปทำมาเสมอตัวเข้าเนื้ออีกต่างหาก โอเคไหมมันดีก็ดีแป๊บเดียวมันได้มาก็ได้แป๊บเดียวแต่เราอยากได้เยอะๆมันเป็นไปไม่ได้ มันมีเปอร์เซ็นต์ของการได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละในการเสี่ยง นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเทน้ำหนักตรงนี้มากเหนื่อย คุณเทน้ำหนักไปที่เรื่องของการทำธุรกิจภายในครอบครัวธุรกิจกงสีการร่วมหุ้นร่วมทุนอย่างเงี้ยดีกว่าโอกาสได้มาโดยง่ายหรือของที่เก็บสะสม ไปลงทุนแบบนั้นดีกว่า ต่อไปครับทรัพย์สินที่ได้มาจากการสนับสนุน ของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบถ้าจะลงคือทรัพย์สินที่ได้มาจาก การสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่าเราใจร้อน เขามองว่าเราอ่ะ ใช้เงินไม่เป็นเขาให้เงินก้อนมาเดี๋ยวแป๊บๆก็หมด เเพราะฉะนั้นอัศวินอัศวินดาบคือ มันมีความไม่แน่นอน ทรัพย์สินตรงนี้นะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะให้ก็ต่อเมื่อเราไปร้องขอความช่วยเหลือไง เราต้องวิ่งไปหาเขาเขาถึงจะให้ ถามว่ามันดีไหมมันได้ไหมได้บ้าง แต่เป็นครั้งคราว เป็นชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่ได้มาเสมอไป ดูตามเหตุความจำเป็น ถามว่าราศีธนู ขาด เงินขาดมือมีความเดือดร้อนทางการเงินไปวิ่งไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยได้ มีปัญหาเขาช่วยได้ แต่เขาไม่ได้ช่วยตลอดเวลาเขาจะช่วยต่อเมื่อเรามีปัญหาและปัญหานั้นนะมันต้องเป็นปัญหาที่ ที่หนักพอสมควรนะแต่ไม่ได้ไปขอพร่ำเพรื่อ เพราะฉะนั้นการไปขอหรือการจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อะมันต้องมีเหตุมีผลมีความชัดเจน ถ้าคุณจะไปขอเงินในเรื่องของการลงทุน คุณก็ต้องมีแผน แผนการลงทุนไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาดู เออ ดูว่ามันมีผลตอบแทนมีอะไรไหมผู้ใหญ่ถึงจะเล่นด้วย เพราะฉะนั้นในการที่คุณจะ ได้เงินมาตรงนี้ทรัพย์สินที่ได้มาจากการสนับสนุนผู้ใหญ่คุณต้องมีแผนที่ชัดเจน โอเคนะ ทรัพย์สินที่ได้มาโดยแบบไม่คาดคิด มีไหม ไม่มีนะ ไม่คาดคิดคือได้มาฟุกๆใช่ไหมคือคุณต้องทำงานเยอะๆอ่ะ มันต้องทำงานหนักๆมันต้องรับผิดชอบเยอะทำเยอะๆเออ ถามว่าทรัพย์สินที่ได้มาแบบไม่คาดคิดคือได้มาแบบฟุกๆมีไหมไม่มี มันต้องเสียเหงื่อก่อนมันต้องออกกำลังออกกำลังก่อนมันถึงจะได้มา ต้องลงทุนต้องลงแรงก่อนมันถึงจะมีแต่ถ้าตำแหน่งเนี้ยนักเรียนนักศึกษา ถ้าขึ้นมาหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้โอเคเลยมันมาแบบฟุกๆเป็นมือที่พระเจ้ายื่นให้แต่นอกนั้นนอกนั้นนะมันเป็นไพ่แบบว่า มันอย่างไพ่ใบเนี้ยสิบไม้เนี่ยคือต้องลำบากต้องเสียเหงื่อก่อนถึงจะมีทรัพย์สินไง อ่านักเรียนนักศึกษาพอเข้าใจนะ ต่อไปครับ ต่อไป ซี เอ็ม ซี ทาโร่ ซี เอ็ม ซี ทาโร่เสี่ยงทาย โอเคเรามาดูกันผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบ ในการอ่าน อ่านักเรียนนักศึกษาครับ เอากี่ใบสามใบสี่ใบแล้วกัน มีตัวเลือกเยอะหน่อย ใช้ไพ่สี่ใบแล้วกันนะวันนี้ อ่าหนึ่งสองสามและสี่ โอเคหนึ่งสองสามและสี่ครับเปิดไพ่เสี่ยงทายนักเรียนนักศึกษาครับชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูลองเลือกดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่กำลังสื่อสารอะไรกับคุณ โอเคไหม สำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะใบที่หนึ่งไพ่บอกอะไรครับ คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะ หกถ้วย แน่นอนละได้รับการช่วยเหลือ ใช่ปะ หกถ้วยเรามาดูความหมายกันนิดหนึ่ง ไพ่หกถ้วย หกถ้วยบอกว่า ให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า เออเมื่อปล่อยใจเมื่อปล่อยวางใจลงได้ตัวเราก็เบาขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะต้องฟื้นฟูความรู้สึกดีให้กลับมางอกงามใหม่อีกครั้งหนึ่ง สัมพันธภาพเป็นสิ่งสำคัญสายสัมพันธ์ connection การเชื่อมโยงนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ เพราะไพ่ใบนี้คือ ช่วงถึงถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องมีกระชงกระเช้ามีของพิเศษ ไปหาคนรู้จักไปหาคนคุ้นเคยสายสัมพันธ์เก่าๆ connection เก่าๆอ่าเป็นการ ผูกสัมพันธ์อ่าไพ่ใบนี้คือสัมพันธภาพ โอเคไหม อ่า คนที่เขาเคยสนับสนุนเราอะเราอาจจะต้องกลับไปเยี่ยมเยียนหรือว่าเอาของกระชงกระเช้าเอาสิ่งดีๆไปกระชับความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เลือกใบที่สองราศีธนูคนที่เลือกใบที่สอง ไพ่บอกว่าอย่างไร แปดดาบอึดอัดใจกังวลใจคับข้องใจต้องทนอยู่แบบนี้ เออ แต่อยู่แบบนี้ได้ไม่นาน มันเป็นสภาวะของการบีบคั้นอ่าเป็นสภาวะของการ บีบคั้นทางความรู้สึก แปดดาบครับ คือไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า ออกจากความรู้สึกที่ถูกจำกัดหรือถูกขัง อ่าถูกขังอยู่ในความคิด รู้เท่าไม่ถึงการคำแนะนำครับถึงเวลาแล้วที่จะก้าวออกจากสถานการณ์ที่ไม่สบายใจ ยอมเปลี่ยนแปลงและหาทางออกเพื่อตัวเอง ไพ่ใบนี้บอกว่าเฮ้ยอย่าอยู่ทนแบบนี้เลยเดินออกมาเถอะ ไพ่ใบนี้คือการปลดปล่อยตัวเองครับ คุณไม่ได้ติดอยู่จริงๆนะแต่คุณติดอยู่ในความคิด เออไพ่ใบนี้ก้าวออกมาเลยก้าวออกมา อยากจะให้มันดีขึ้นก้าวออกมาเลยครับ ใบที่สามครับ สี่ดาบ สี่ดาบเป็น อากัปกริยาอาการของคำว่า พัก เออหรือฟื้นฟูคนที่เลือกได้ใบสี่ดาบเนี่ยคือพักหรือฟื้นฟูหลังจากช่วงเวลาอันเคร่งเครียดยอมรับผลและจัดการปรับปรุงครั้งใหญ่อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องพักบ้างแล้วเหนื่อยมาแล้ว คำแนะนำคือถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อน นิ่งสงบใช้เวลาในการประเมินสถานการณ์และความคิด ไพ่บอกถึงการไตร่ตรองเป็นช่วงเวลาในการพิจารณาวิเคราะห์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสี่ดาบคนที่เลือกสี่ดาบบอกตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไร หยุดคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะจ๊ะ นะ ต่อไปนะครับใบสุดท้ายใบที่สี่นะครับ Devil Devil นี่มันต้องจริงจริงจังๆเลยนะ มันต้องแบบว่า ต้องมากถึงขนาดอ่ะ อืม Devil ครับ ทุ่มเทจริงจัง ใช้คำว่าหมกมุ่นก็ได้นะ ตามความสมควร พอดีพอดีครับ ทำมากไปก็ใช่ว่าจะมีผลดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทุ่มเททำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาให้มันพอดีพอดี ถึงเวลาแล้ว อย่าปล่อยให้สิ่งที่เราทำนั้นน่ะ มันกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งเอาไว้ เออ ใช่ป่ะ ไอ้สิ่งที่เราทำ ทำไปเยอะๆ ทำแบบบ้าคลั่งมาอาจจะเป็นโซ่ตรวนที่ นั่นก็ได้นะ เออ เราทำอยู่ที่นี่มานาน ความรู้สึกว่าเราทำงานที่นี่มานาน แต่เรารู้สึกว่า มันเหมือนฉุดรั้งอะไรเราไว้อะ เราไม่กล้าเปิด เปิดใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้น Devil เนี่ย ความเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ สมควรแก่เวลา สมควรแก่ผลที่ได้รับชีวิตจะมีความสุข เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเอาแค่พอดีพอดีนะ อย่าให้มันมากไปมากไป มันจะรู้สึกอึดอัด มันจะเหมือนเป็นโซ่ตรวน ทำให้เราขาดความเป็นอิสระ โอเค จบแล้วครบถ้วน อ่า เป็นเช่นนี้แหละราศีธนู เดี๋ยวลองกลับไปย้อนฟัง แล้วก็ลองดูวิจารณาว่า เราต้องทำเรื่องอะไรบ้าง โอเคนะครับ ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองครับ ขอเพียงคุณเปิดใจรับด้วยเหตุและผลและจงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเอง คุณจะค้นพบทางออกและความสุขในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลนี้ที่ปรากฏนี้นำพาคุณไปสู่หนทางแห่งความสุขความมั่นคงมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ